ไหวอยู่ น้องนันยังไหวไหม
สบายมาก
สบายมากเอาครู
สบายสบาย โอเคนะร้อนตอนนี้ร้อนมาก
ร้อนมาก
ไม่เป็นไรแม่ซื้อพัดลมมาให้แล้ว
อ่ะฮะ
ผู้จัดการแขกครับงานหน้าน้องขอพัดลมสัก4ตัวหน้าเวทีนะครับ
โอ้เดี๋ยว ถ้าซื้อ4ตัวติดแอร์ในเสื้อน้องดีกว่า
ติดได้เหรอ
ติดได้
ติดได้งั้นต้องจัดแล้ว
ฮะ ครับผม
แม่แม่จ๋าเดี๋ยวน้องนันจบแล้วอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวรอให้กำลังใจกับพี่บอลด้วย
นะครับ
พี่บอลเชิญยิ้มแล้วก็พี่ๆในทีมงาน
พี่บอลและชาวคณะเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวมาถึงแล้ว
ครับผม
ครับผม
ร้อนไหมลูกร้อนไหมโอเคดีดีนะ
ร้อนไหมลูก
ร้อนครับ ดีครับดีครับ สนุกกันต่อหรือยังครับพร้อมไหม
ถอดเสื้อไหม ต้องถอดเสื้อไหมน้อง
ถอดเสื้อไหม
ถอดเสื้อเลยไหม
ถอดเสื้อเลยนะ
กางเกงถอดไหมกางเกงถอดไหมไม่ต้องนะโอเค
เอา ผมไม่ได้มากางเกงเนาะ
คนอะไรจะให้ศิลปินถอดกางเกงบนเวที
เก่งไม่ได้กับกางเกง
เอามาถอดเสื้อดีกว่า
ฮะอันนี้ฝากผมไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้โหฝากกับใครไม่ฝากฝากกับโจรไว้
ฝากไว้ก่อน
ครับโอเคป่ะ
ครับ
โอเคครับ
ฝากแม่ไว้
ฝากแม่ไว้ก่อนฝากแม่ไว้ก่อน
ฝากแม่ไว้ดีที่สุด
ฮะ
ถ้าฝากพวกหนูสองคน
รับประกันได้
ไม่รอด
ขออนุญาตนะครับ
รับประกันว่าคืนนี้ร้านข้าวต้มนี่แหละ ถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน
ถอดเสื้อก่อน
ฮะ เป็นไงหุ่นนี่ฟิต
สุดยอด
เอามาลัยมาลัยมาลัย ครับเอาไม้ไว้ก่อนเอาไม้ไว้ก่อน
ครับผม
มาลัย
เพื่อความคล่องแคล่วและคล่องตัว
ครับผม
เดี๋ยวจะได้มันกันต่อนะครับ
ครับ
เหงื่อไหลเย็น
เหงื่อไหลไข่ย้อย
วงดนตรีก็ใหญ่ไฟก็เยอะพัดลมไม่มีสักตัวหนึ่งเลย
เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวผมติดแอร์ให้น้องนันเลย
ผู้ จัดการแขกเบิกตังค์300ครับซื้อพัดลม
โอ้โห เบิกตังค์เท่าไหร่นะ
300
ระดับหัวหน้าแขกโถมันต้องมากกว่า300
เท่าไหร่320
150
เดี๋ยวรอน้องแป๊บหนึ่งนะครับ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพอจบน้องนันก็พบกับพี่บอลและชาวคณะนะครับมาสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็เพลงมันๆด้วย
ฮะ พี่บอลครับ ครับผม ฮะ
ได้เต้นกันบนฟลอร์รำวงนะครับ
ถามที่เขาไปไหนอะถ่านตรงนี้ก็มี
อ๋อนั่น
ถ่านอยู่ข้างบนนี่
อันนั้นมือชิง
เอามือชิง
มือชิงนะครับกำลังดังใน TikTok
ครับ ฮะ
มีคนติดตามอยู่ประมาณ18คนแล้วตอนนี้
เท่าไหร่นะ
18คนด้วยกัน
วันก่อนพี่แขกบอกมาบอกว่าเฉพาะคนนี้ขายงานได้เลยประมาณ75คิวแล้ว
โอ้โหสุดยอด
คนนี้คนเดียวเลย
แต่สู้ไอตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
อ้าวคนไหนวะ
หลานสอนเพชรอยู่ไหนครับหลานสอนเพชร
ลาสันเพชรตอนนี้กำลังอัพอยู่
ผมว่าปล่อยเขาอยู่งั้นดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวรอน้องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแม่
ครับ
จะได้มันกันต่อ
ฮะ
อีกสัก 6-7 เพลง
โอ้โหกี่เพลง
6-7 เพลง
รับประกันน้องนันหายใจยัง
อีก4เพลงแม่บอกอีก4เพลงพอ
สี่ เพลงนะ
แม่สัก3เพลงครึ่งได้ไหมแม่ไม่ได้4นะโอเค
เจอแม่ตลอดเลยแม่ไปให้กำลังแรงใจน้องตลอดนะไปที่ไหนถ้าเจอน้องนันนี่ต้องมีเจอแม่ตลอดเลยนะครับ
ครับโอเค
โอเคนะโอเคแล้วนะ
โอเค Are you ready?
ทุกทีจะดูแลให้วันนี้ไม่มีโอกาสได้ดูแล
วันนี้เป็น
ขอบพระคุณฮะ ขอบคุณเทคนิชเชียนหน้าตาดีด้วยมือชิงของเรานะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณกับตอนนี้ครับ
สู้เวลาต่อจากนี้ไปก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ ยังมาหมดเสียงพิณยังมาเสียงแค้นครับพี่น้อง
โอ้ย
จัดไปสาวแหล่บ้านนา
ซาเลซาเล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โชว์สเต็ปการเต้นด้วยน้องสุดยอด
ไม่มีใครห้ามผมเลย ทำไม่ถูก
เต้นไปครับต้องเต้นไป
เย้
ครับ ได้มาพบคนงามสีสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์ยามเพ็ญพร้อมเปล่งสีให้ก็ฝากรักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ
โชว์สเต็ปการรำที่ถูกต้อง
ไอ้นี้จากบ้านนา มา หวังประคองความรัก ที่สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ ที่ว่ายากจน คนบ่มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งดองแพงไอ้พร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
น้องนันโชว์สเต็ปการเต้นที่ถูกต้องด้วยดูพี่ฝนเป็นแบบอย่างพี่ฝนเต้นโชว์
เอาเป็นตัวอย่างเลยครับเอาเป็นตัวอย่างนะ
ใจเย็นดิ ได้เดี๋ยวพี่เรียกหลานมาช่วย
กำลังอัปเดตอยู่อย่าเพิ่งไปเรียก
ช่วยกันร้องด้วยนะครับร้องได้นะครับ สีสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์ยามเพ็ญพร้อมเปล่งสีให้ก็ฝากรักน้องฝากไมตรี โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา หวังประคองความรักให้สดใส ยานแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ คือผิดหมายยากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งดองแพงไอ้พร้อมจะไปพบให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น เดินวิวา
ไปซ้อนเลย ต่อกันไป